ผ้าม่านคอนโดควรติดแบบไหนติดอะไรบ้างนะคะ มาดูคลิปนี้ค่ะ ตอนนี้เป้ก็อยู่ที่ V คอนโดลาดกระบังนะคะ มาติดผ้าม่านให้ลูกค้าค่ะ นี่เลยลูกค้าเลือกเป็นแบบม่านจีบนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยจะช่วยปิดแสงได้ดี ถ้าเกิดว่าเลือกเป็นม่านลอนนะคะ มันจะเก็บแสงได้ไม่ดีเท่า เพราะว่ามันจะเป็นห้อยรางเนาะนี่อันนี้ก็เข้ากับห้องนอนเลย ตัวผ้าจะเป็นโทนสีเทานะคะ มีลวดลายนิดหน่อย สวยงาม จุดนี้จะเป็นแยกโซนนะคะ ห้องนอนแล้วก็ห้องนั่งเล่น เพิ่มความเป็นส่วนตัวได้อีกนะคะ ทุกคนก็จะติดชิดฝ้าแล้วก็ถึงพื้นเลย สวยงามมากติดเต็มเลยนะคะ มาดูอีกหนึ่งจุดค่ะ โซนนี้เป็นโซนทำอาหารห้องครัวนะคะ อาจจะมีแบบเศษน้ำสารกลิ่นอาหารติดเราก็เลยแนะนำเป็นม่านม้วนแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเป็นผ้าม่านอันนี้เราไม่แนะนำเพราะว่ามันจะเป็นตัวซับกลิ่นติดผ้าม่านนะคะ ตรงนี้เราสามารถติดเป็น 1 ชิ้นหรือ 2 ชิ้นก็ได้เนาะนี่ถ้าเป็น 2 ชิ้นก็จะสะดวกสบายเราเลือกเปิดอันไหนอันนึงก็ได้ แต่ถ้าเป็นชิ้นใหญ่ก็จะมันจะมีความหนักหน่อยนะคะ เวลาดึงก็จะแบบหนัก อันนี้เป็นม่านม้วน black out เนาะเราจะเลือกเป็น black out หรือว่า sunscreen ก็ได้ตัว sunscreen จะสามารถมองเห็นด้านนอกได้นะคะ ตัวนี้สวยมากเป็นโทนสีเทาเหมือนกันก็จะเข้ากับซิงค์เข้ากับห้องนะคะ โทนสีเทาเนาะจุดนี้สามารถที่จะใช้เป็นม่านปรับแสงก็ได้ หรือว่ามูลี่ก็ได้นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาผ้าม่านคอนโดนะคะ ไม่ว่าจะ 1 จุด 2 จุด หรือว่า 3 จุดเราก็รับนะคะ หรือว่าใครที่ยังนึกไม่ออกว่าจะติดผ้าม่านแบบไหนม่านจีบม่านลอนม่านตาไก่ก็ทักมาปรึกษาเราได้ SPF_Curtain ยินดีให้บริการค่ะ